นารา บายดิเอสตีมหมู่บ้านมูจิ 2 ชั้น ราคาเริ่มต้น 2.69 ล้าน
พิกัด
ทำเลทองย่านคาเฟ่มากกว่า 5 ร้านร้านสะดวกซื้อ
ใกล้
ขับรถไม่ถึง 5 นาที มีถนนคนเดินทุกวันเสาร์ที่นี่คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเข้าเมืองอีกเลยที่ร้านอาหารอร่อยๆพร้อมมุมถ่ายรูปเก๋ๆท่าบริสโตแอนด์คาเฟ่เธอเรามาสันกำแพงทีไรเราต้องแวะร้านนี้ทุกทีตั้งอยู่ห่างจากหมู่บ้าน
อยู่ เริ่ม ทา เชื่อ ร้าน
3-4 นาทีเองค่ะเลิศมากใครจะหาซื้อของกินของใช้ของสดของพร้อมปรุงรถพุ่งมาตรงนี้
ใคร ขับ
2 นาทีถึงเป็นโลตัสโกเฟรชหรือว่า7-Eleven อยู่ใกล้ความสะดวกคือสบายทุกวันจริงๆค่ะ
จะ บ้าน
บางวันอยากดื่มกาแฟแบบ Grab and Go ขับรถออกมา
แค่
3 นาทีก็ได้กาแฟแก้วโปรดแล้ว ใครที่มีไลฟ์สไตล์ด่วนๆหมู่บ้านนี้รองรับได้สบายพามาอีกหนึ่งคาเฟ่น่ารักน่ารักย่านสันกำแพงกับรสนิยมคาเฟ่คาเฟ่สายหวานมุมถ่ายรูปสวยเครื่องดื่มดีอยู่ไกลบ้านไม่เกิน
อยู่ ขอบ ขับ
5 นาทีโอ้ยฟินกันอีกที่กับนิ่มคาเฟ่คาเฟ่ชื่อดังย่านสันกำแพงอยู่ห่างจากหมู่บ้านแค่
ต่อ คา
4 นาทีปิดท้ายกับร้านอาหารบรรยากาศสวยๆกับร้านปาโคเฮาส์หมู่บ้านจะอยู่ในเมืองแต่มาคาเฟ่เนี่ย
ขอบ ถึง
feel เหมือนได้อยู่ในรีสอร์ทเลยค่ะไฮไลท์ของที่ร้านถ่ายรูปออกมาน่ารักมาก
มุม
ยังไม่จบแค่นั้นทุกเย็นวันเสาร์เรามีนัดกันกับถนนคนเดินสันกำแพงอยู่ห่างจากโครงการ
พิกัด
5 นาทีนี่คือของกินเพียบเห็นไหมคะว่านาราบายดิเอสตรีไม่ใช่แค่บ้านสวยสไตล์มินิมอล2ชั้นเขามีให้เลือกทั้งแบบ
ที่ เห็น เขา
3 ห้องนอนและ 4 ห้องนอนขอย้ำอีกทีนะคะว่าราคาไม่ถึง
และ
3 ล้านสวยทำเลใจกลางเมืองสันกำแพงแวะมาดูบ้านจริงได้จะตกหลุมรักถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บ้านฟ้าเด้อ
บ้าน ลอง แล้ว สอบ